สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า ในคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่อารีจะพามาตัดเย็บกางเกงตัวนี้เก๋ไหม เชื่อไหมคะกางเกงตัวนี้เย็บง่ายมาก ใส่ไปเที่ยวใส่อยู่บ้านใส่ไปขุดปูใส่อะไรก็ได้นะคะ กับกางเกงตัวนี้นะ คือมันเย็บง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงแล้ว เหมาะมากสำหรับมือใหม่ แต่ก็เหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะตัดเย็บทรงหลวมๆแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นทรงหลวมๆเนาะในส่วนของเอวนั้นมันเป็นเอวยางยืดตัวนี้เป็นเอวยางยืด ทีนี้เราก็ตกแต่งตัวนี้นิดนึง เพราะผ้าของเราเหลือ เราก็ตกแต่งทำเป็นโบผูกนะคะ มันจะได้ดูแบบมีอะไรมีอะไรนิดนึงเนาะ ใครที่ฝึกเย็บกางเกงแล้วไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะคะ คือเย็บยากนะคะ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งแบบที่ง่ายมากๆ ไม่ได้มีพื้นฐานในการสร้างแพทเทิร์นเลยนะคะ สามารถฝึกตัดแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ เพียงแค่เราเย็บเป็นเนาะ อันนี้เหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำกางเกง ทำขายก็ได้นะที่จริง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกางเกงตัวนี้กันเลยค่ะ
นะคะ ผ้าตัวนี้มันเป็นผ้าที่หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างก็คืออันนี้ริมผ้านะคะ ริมผ้าวัดมหาริมผ้าแบบนี้นะคะ อยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่ 48 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้น พี่อารีอยากได้หน้ากว้าง 60 แต่มันไม่มีผ้า ทีนี้ตัวนี้มันเป็นผ้าฝ้ายนะคะ พี่อารีจะใช้ในแนวนอนนะ ถ้าเป็นปกตินะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเอว พี่อารีจะใช้ฝั่งนี้เป็นเอว นะ อันนี้คือแนวแบบนี้เนาะ ฝั่งนี้จะเป็นเอวเนาะ ลงไปหาปลายขา แต่ว่าตัวนี้ผ้าของเราต้องการหน้ากว้าง 60 พี่อารีจะใช้ด้านนี้เป็นเอวแทนนะคะ แล้วก็พี่อารีวัดออกมาแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือกับขวามือที่ 60 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นความยาวของตัวนี้ไม่ใช่ความยาวของความยาวของผ้านะคะ พี่อารีจะวัดจากนี้ลงไปแทน ตัวนี้อยู่ที่ 48 นิ้วแล้วนะ ทีนี้ความกว้างของผ้าตัวนี้พี่อารีจะใช้ตัวนี้เนาะ เป็น 60 นิ้ว พี่อารีจะพับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่ง ทีนี้พับอีกครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อารีจะวางบนโต๊ะนะคะ ทุกคน นะคะ เราจะพับครึ่งแบบนี้ อันนี้คือจะพาทำแบบง่ายมากๆ ง่ายที่สุด แต่ว่าวิธีนี้ต้องเป็นกางเกงที่ทรงหลวมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป้าหน้าเป้าหลังมันเท่ากัน เราจะมาทำเป็นแบบฟิตฟิตหรือพอดีตัวมันไม่ได้นะคะ มันจะนั่งไม่สะดวกจะเดินไม่สะดวกนะคะ ช่วงริมนี้นะคะพี่อารีจะเอาขว้างเลย ชอล์กของพี่อารีสวยงามมากนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจหา <laughs> พอดีอยู่ข้างบน พี่อารีจะตัดนี้ออกก่อนนะคะ อันนี้คือส่วนของเอว ส่วนของเอวที่ ให้วัดจากนะคะริมตรงนี้เข้านะคะลงมาเพื่อทำขอบเอวนะคะพี่อารีจะทำขอบเอวใหญ่นิดนึงนะคะทุกคนพี่อารีจะวัดลงมาที่ ขอบเอวนะคะพี่อารีจะวัดลงมาที่2นิ้วครึ่งนะอันนี้2นิ้วครึ่ง ตรงนี้ขอบเอวนะพี่อารีจะขีดแบบนี้ไว้ก่อน นะอันนี้ด้านสันทบนะคะ ทีนี้วัดจากริมนะคะเข้ามาที่3นิ้วนะคะวัดเข้ามาที่3นิ้วนะคะวัดจากริมเข้ามาที่3นิ้ว เสร็จแล้วก็ขีดแบบนี้ เป้าตัวนี้นะคะพี่อารีจะเอาเป้าลึกนะคะ ในส่วนของเป้านะคะวัดจากจุดนี้นะวัดจากจุดนี้ลงมาที่15นิ้วนะคะวัดลงมา15นิ้วติ๊กไว้แบบนี้เลยนะคะตัวนี้ขีดมาแบบ ให้มันตั้งฉากนะคะตรงนี้เราจะทำเป็นเป้าก็คือทั้งเป้าหน้าเป้าหลังเท่ากันเลย ตัวนี้แบบง่ายๆสุดนะคะทีนี้เราจะมาโค้งเป้ากัน พี่อารีจะใช้ตัวนี้โค้งเลยนะคะ นี่แหละทำแบบง่ายๆสุดแล้ว พอได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าความยาวมันได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้ามันยาวเกินพี่อารีจะตัดปลายออกนะคะเพราะว่าพี่อารีส่วนสูงอยู่ที่100เท่าไหร่156 157พี่อารีจะเอาความยาวอยู่ที่ประมาณ36แล้วกันนะคะก็คือเราจะวัดจากเส้นนี้เพราะด้านบนจะเป็นตัวที่เราพับเอวยางยืดนะคะ ต้องขออภัยพี่อารีไม่ได้เอาไอ้นั้นมานะคะก็คือเราอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรา นะคะพี่อารีจะเอา36นะคะ อันนี้36จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน36จะอยู่ประมาณนี้ อยากได้ความยาวเท่าไหร่แล้วแต่เรานะคะพี่อารีจะเอา36แล้วก็เผื่อ ทีนี้ความยาวของพี่อารีจะเอาเท่านี้พอส่วนข้างล่างนะคะพี่อารีเผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเนาะเผื่อเย็บ พอได้แค่นี้เสร็จนะคะเราก็ นะคะวัดตรงนี้เข้ามาสักประมาณ2นิ้วนะคะตรงนี้2นิ้ว พี่อารีต้องการทำกระบอกใหญ่ๆนะคะขีดไปเลยค่ะเชื่อมไปหาเส้นเป้า ขีดแบบนี้เลย นะ แค่นี้ก็ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวพี่อารีจะตัดแล้วนะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะกางเกงเดี๋ยวจะพาไปเย็บ นะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงปลายพี่อารีอธิบายนิดนึงสำหรับมือใหม่เองนะคะ โอเคบางทีช่วงนี้มันเฉียงมาแบบนี้เนาะถ้าเราขีดเฉียงลงไปเวลาพับเย็บผ้าตรงปลายมันไม่พออันนี้เราสามารถเฉียงช่วงปลายนี้ออกไปนิดนึงนะคะ เฉียงไปนิดเดียวพอ พี่ลีหยิบกรรไกรมาผิดนะคะตัวนี้ไม่ใช่กรรไกรตัดผ้า คือกางเกงตัวนี้เราไม่ต้องมาพิถีพิถันมากนะคะ เดี๋ยวจะ อันนี้เป้าหน้าเป้าหลังใช้ร่วมกันนะคะ มันจะได้ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูว่า ช่วงสะโพกมันจะได้เท่าไหร่นะคะ สะโพกก็อยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้สะโพกจะได้ประมาณ 44 นิ้วนะคะ แสดงว่าใส่ได้ตั้งแต่ประมาณไซส์ โอ้เดี๋ยวพี่อารีใส่ให้ดูดีกว่าเนาะมันกะไม่ถูก เดี๋ยวพี่อารีใส่ให้ดูเพราะขนาดไซส์พี่อารีก็จะอยู่ประมาณไซส์ L นะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บเลย เดี๋ยวให้ดูก่อน เมื่อเราตัดแล้วนะคะ มันจะได้อยู่ที่2ชิ้นนะคะ ตอนนี้นะ พี่น้องจะเห็นว่ามันได้2ชิ้นแล้ว นะ พอเรากางออกมานะคะ เรากางแบบนี้เลย นะคะ พอได้2ชิ้นเรากางออกแบบนี้ ทีนี้เวลาเราจะเย็บนะคะ ให้เราเย็บ จุดนี้ ฟืดนะคะ เป้าหน้าเป้าหลังเหมือนกันเลย แล้วก็ฝั่งนี้ฟืดนะคะ แล้วค่อยไปเย็บประกบช่วงเป้านะคะ ใต้ท้องขา เดี๋ยวพี่อารีพาไปเย็บก่อนนะคะทุกคน
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาเย็บ เมื่อเราตัดออกมาแล้วฝั่งนี้มันจะมี4ชิ้นนะคะ เราก็จับด้านบนนะกางออกมากันอย่างนี้นะคะ ก็คือด้านบนมันมี2ชิ้นแบบนี้เนาะ พอเรากางออกมาเสร็จนะคะ พอเรากางออกมาเสร็จมันก็จะเป็นผืนใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดมันก็จะมี2ชิ้นก็คือชิ้นด้านบนและด้านล่างแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาเย็บฝั่งนี้เป้าหน้าและเป้าหลังนะคะ เราจะเย็บประกอบกันก่อน พี่รีจะใช้ปากไม่ใช่ใช้ปากกา พี่รีจะใช้ด้ายสีดำเลยนะคะ ขี้เกียจเปลี่ยน เพราะว่า เราจะมาเย็บให้ดูเฉยๆ นะคะ เราจะเผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ
เย็บย้ำ เป้าหน้าเป้าหลังของเราเท่ากันเลยนะคะ ตัวนี้เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องแบบเอาเป้า ยันยานนิดนึง มันจะได้ใส่สบายนะคะ พอดีตัวเกินไปไม่ได้นะคะ กางเกงทรงแบบนี้มันจะคือมันใส่ไม่ค่อยสบาย แต่ถ้าเป้ายันยานหลวมๆนะคะ จะใส่สบาย ใส่อยู่บ้าน ใส่ชิวๆ เย็บฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปโพ้งนะคะ ทั้งสองข้างก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปโพ้งก่อน พี่รีจะยืนโพ้งนะคะ อันนี้เพื่อนสอน เพื่อนบอกว่าถ้าเราเย็บไม่เยอะต้องฝึกยืนนะคะ พี่รีก็เลยแบบ ถ้ามันไม่เยอะเราก็ยืนก็ได้แป๊บเดียวสะดวกดี การโพ้งก็คือการเก็บริมนะคะ อันนี้พี่รีใช้โพ้ง4เส้นนะคะ อีกข้างหนึ่ง โพ้งจากเมื่อกี้โพ้งจากเอวลงล่าง อีกข้างหนึ่งจะโพ้งจากเป้าขึ้นไปหาเอวนะคะ พี่รีจะทำสลับกันแบบนี้ เพราะเวลาเราเย็บช่วงเป้ามันจะหันทิศทางไปในทางเดียวกันได้
เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะนี้ ทีนี้อันนี้เป้าหน้าเป้าหลังของเราเนาะเหมือนกันเลย มาดูปลายขา อันนี้คือปลายขานะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราจับปลายขาทั้งสองข้างนะคะ มาประกบชนกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บ นะคะ ปลายขา มาหาเป้า แล้วก็วนมาถึงอีกปลายขาข้างหนึ่งนะคะ ก็คือมันจะได้แบบนี้นะ มันจะได้แบบนี้ เราจะเย็บฝั่งนี้ปืด มาถึงปลายขาฝั่งนี้นะ เดี๋ยว
มาเย็บปลายขาเหมือนเดิมนะคะ เผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณ ครึ่งนิ้ว พี่ลีอยากจะวางผ้าให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเนาะ แต่ว่าพื้นที่ของพี่ลีอาจจะไม่ค่อยสะดวก อันนี้ขีดตัดเป็นเศษมาแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็เย็บไปเลย ตะเข็บช่วงเป้านะคะ จะต้องรอยเย็บจะต้องเท่าๆกัน แล้วก็ล้มตะเข็บนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าใครกลัวด้ายมันขาดนะคะ สามารถเย็บ ย้ำสัก2รอบก็ได้นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปโพ้ง ช่วงใต้ท้องขานะคะ ไปโพ้งก่อนนะคะ พี่อารีไปโพ้งก่อนค่ะ ใต้ท้องขานะคะ พี่อารีก็โพ้งเสร็จเรียบร้อยไปถึงปลายขาแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาพับปลายขาทำทั้งสองข้างเหมือนกันเลยเนาะ พี่อารีเผื่อไว้2นิ้ว เพราะฉะนั้นพี่อารีก็จะพับ1นิ้วแล้วก็มาอีก1นิ้วแบบนี้นะคะ หรือแล้วแต่ว่าใครอยากจะพับแบบไหนก็ได้ ขอบหนาขอบใหญ่แล้วแต่เรา ขอบบางขอบเล็กแล้วแต่เรา ถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เราเย็บย้ำ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อด้วยเอว ขั้นตอนการทำขอบเอวนะคะ อันนี้คือด้านในนะ อันนี้คือขอบเอวของเรา อันนี้คือเส้นที่เราขีดตอนแรกเลย แล้วเผื่ออยู่ที่2นิ้วครึ่งนะ พี่อารีจะพับนะคะ พับลงไป แล้วเราก็จะเย็บอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ พี่อารีจะทำเป็นลูกเล่นนิดนึงเนาะ ใครจะสะดวกขีดเส้นรอบเอวเลยก็ได้ หรือไม่ขีดก็ได้นะคะ ให้เรามองเหมือนพี่อารีแบบนี้ก็ได้ เราก็มองด้วยสายตาเอา อันนี้เราจะทำให้เหมือนมีลูกเล่นช่วงเอวนิดนึงนะคะ พอถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะมาใส่ยางยืดกันนะคะ ทีนี้การตัดยางยืดสำหรับใส่เอวนะคะ ให้ตัดสั้นกว่ารอบเอวจริงของเราที่ประมาณ4นิ้วถึง6นิ้วนะ เอามาเย็บเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จุดทับของพี่อารีอยู่ที่ประมาณ ครึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราก็เย็บ2ตำแหน่งเนาะ มันจะได้แน่นๆนิดนึง ต่อมานะคะ เราจะใส่ยางยืดกันแล้ว เปิดออกมาเราจะเริ่มจากจุดที่เป็นด้านหลังของกางเกงนะคะ เราก็ยัดตัวนี้เข้าไปเลย ใครจะทำขอบใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ ยัดเข้าไปแล้วก็พับ นะคะ พี่อารีจะไม่เย็บทับยางยืดนะคะ ยัดเข้าไป เย็บย้ำนิดนึง ค่อยๆใส่ยางยืดนะคะ รอบเอวเลย ค่อยๆเย็บ ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ เวลาเราเย็บ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้สวยอย่างที่เราคิดเนาะ ก็ไม่เป็นไรให้เราทำเรื่อยๆทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งแล้วก็เย็บได้สวยเองนะคะ ให้เวลาเขานิดนึง ฝั่งนี้ก็ช่วยๆขยับนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงเอวของเรามันก็จะมีแบบลูกเล่นนิดนึง ค่อยๆขยับยางยืดไปนะคะ ดึงยางยืดมาก็ได้ เวลาเย็บมันจะได้สะดวกสะดวก โอ้ย ตัวนี้ มันก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ให้เราดึงให้มัน balance กัน เสร็จแล้วพี่รีจะเย็บทับกึ่งกลางอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่เราเย็บด้านในก็ได้ ด้านนอกก็ได้นะคะ เพราะถ้าไม่เย็บมันจะ ปลิ้นไปปลิ้นมานะคะ ยางยืดของเรามันจะปลิ้นไปมานะ อันนี้พยายามดึง พอถึงจุดเริ่มต้นให้เย็บย้ำ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะกางเกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าพี่อารีมีผ้าเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวพี่อารีจะทำโบช่วงข้างให้เขาแล้วกัน
และนี่ก็คือผ้าที่เราจะมาผูกช่วงเอวนะคะ เราจะใส่สองข้างระหว่างเอว เพื่อที่จะผูกโบช่วงด้านหน้าของกางเกงเนาะ ทีนี้ความกว้างของ ตัวเส้นนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ พอเราพับครึ่งแนวยาวนะคะ ความกว้างของเขาอยู่ที่2นิ้วครึ่ง พี่อารีจะเผื่อเย็บอยู่ที่ครึ่งนิ้ว แสดงว่าเส้นตรงนี้นะคะ 2นิ้วนี้จะเป็นจุดที่พี่อารีเย็บนะ พอเรา เย็บออกมาแล้วช่วงสายนี้นะคะ จะอยู่2นิ้วพอดี แต่ทีนี้ถ้าใครอยากได้เล็กอยากได้ใหญ่ก็แล้วแต่เราจะตัดนะคะ ส่วนความยาวตัวนี้นะคะอยู่ที่28 นิ้วนะคะ เพราะผ้าพี่อารีเหลือแค่นี้ ความยาวก็เช่นเดียวกัน แล้วแต่ว่า ใครอยากได้ยาวแค่ไหนก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเย็บ ซึ่งฝั่งนี้นะคะจะเป็นด้านในนะ ด้านนอกด้านโชว์จะอยู่ด้านนี้ พอเราเย็บเสร็จเราจะปลิ้นมันออกมานะคะ พี่อารีจะเย็บ เผื่อเย็บที่ครึ่งนิ้ว ทีนี้ช่วงปลายตรงนี้เราจะตัดนะคะ จะทำให้มันเป็นแหลมๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นสี่เหลี่ยมเลยก็ได้ แล้วแต่เราดีไซน์ ตัวนี้พี่อารีก็จะทำเป็นแหลมๆนิดนึงนะคะ เราก็เย็บ พอได้แบบนี้เสร็จส่วนนี้ก็ตัดออกเลยนะคะ ทำอีกข้างหนึ่ง ทีนี้เราก็ นะคะ กลับด้าน ได้แล้วหนึ่งเส้น ต่อมาเส้นที่สอง
กลางหน้าหลังนะคะ วางให้ตรงกัน ทีนี้ฝั่งนี้ข้าง กำหนดนะคะ ตัวนี้เป็นด้านหน้า ด้านบนนี้เป็นด้านหน้า ให้เราหันตัวนี้นะคะ เข้ามาหาด้านหน้า นะคะ เสร็จแล้วเราเย็บตรงกึ่งกลางนะคะ โดยที่ไอ้ตัวรอยเย็บของตัวนี้นะคะ ที่เป็นรอยเย็บพี่อารีจะให้เขาอยู่ด้านล่าง นะคะ กึ่งกลางพี่อารีจะวางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะเย็บนะคะ เผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้ว สายตัวนี้ ให้เขา นะคะลงมาข้างล่างได้แต่อย่าเลยขอบเอวนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ให้เราพับตัวนี้มาฝั่งนี้ แล้วเราก็เย็บทับ หรือตรงนี้ถ้ามันยาวเกินไปเราสามารถตัดเล็มออกได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เย็บทับ พี่อารีจะเย็บทับอยู่ที่ประมาณ ครึ่งนิ้วนะคะ เพื่อให้ปิดไอ้ตัวนี้นะ ได้แล้วข้างหนึ่ง มันจะได้แบบนี้ อีกข้างนะคะ อีกข้างคือตรงนี้นะ เหมือนเดิม ให้เอาด้านเรียบไว้ด้านบนนะคะ ด้านที่เป็นรอยต่อเอาไว้ข้างล่าง เสร็จแล้วนะคะ ล้มตัวนี้ไปด้านหน้า ตัดด้ายออกก่อน เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่อารีไปรีดแล้วใส่ให้ดูก่อนนะ ไปกันเลยค่ะ